นี่ ไม่มีคราบติดเลยนะคะดำนี้ดำนี้ก็ไม่มีติด ดำนี้ไม่มี ดำนี้ก็ไม่มีติดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัดกับบ้านนะคะ ก็จะมาแชร์วิธีซักผ้าในเครื่องซักผ้ายังไง ให้มีคราบผงซักฟอกค่ะ สำหรับบ้านเรานะก็จะใส่แค่ผงซักฟอกธรรมดา แต่ว่าเวลาที่ซักทีไรอ่ะ ก็จะมีคราบผงซักฟอกติดมากับกางเกงสีดำแบบนี้เลยนะ ก็จะมีคราบสีขาวติดมาใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีวิธีว่าซักยังไงให้คราบผงซักฟอกอ่ะไม่ติดมากับเสื้อผ้าของเราหรือเราลองทำวิธีนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าแทบจะไม่มีคราบติดมาเลยเนาะเท่าที่สังเกตก็คือยังไม่เจอเลย แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆลองไปทำตามแล้วก็ถ้าเจอก็ให้เพิ่มปริมาณน้ำ ดูค่ะ เรามาดูวิธีกันเนาะ มาดูวิธีของเรากันเลยค่ะ พอเราใส่ผ้าลงไปแล้วนะ เราก็จะใส่ผงซักฟอกลงไปเลย ครอบครัวของเราเนี่ย เขาไม่ค่อยชอบ น้ำยาปรับผ้านุ่มเท่าไหร่ เขารู้สึกว่ามันฉุนเกินไป เราก็จะใช้แค่ผงซักฟอกนะ เพื่อนๆใส่ตามแบบของเพื่อนๆได้เลยนะ สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะมาดูที่ตัวระบบ กดตามแบบฉบับของเพื่อนๆเลย ของเราจะกดซัก ล้าง แล้วก็ปั่น จะมีตรงร่นเวลาด้วยนะคะ ชอบกดตุ่มนี้เพราะว่าประหยัดเวลา จากนั้นกดเริ่มทำความสะอาดค่ะ เราจะรอสักพักหนึ่งนะ ให้เครื่องซักผ้าเขาชั่งน้ำหนักผ้า แล้วก็ประเมินระดับน้ำ ประเมินเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้น้ำที่เราได้อยู่ที่ แปดสิบสอง ลิตรนะ เราก็จะกดเพิ่มระดับน้ำเป็น หนึ่งร้อยห้า ลิตร ที่เราต้องกดแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราต้องการให้เขาจ่ายน้ำออกมาเยอะกว่าระดับที่ประเมิน น้ำเนี่ยจะได้ช่วยล้างคราบผงซักฟอกออกให้ดียิ่งขึ้นค่ะ จะได้ไม่ต้องมาติดเสื้อผ้าของเรานะ เสริมให้อีกนิดนึงค่ะ ใครที่ยังไม่เคยกดโหมดร่นเวลาซักนี่ ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ลองกดดู วันนี้แค่ สามสิบเจ็ด นาทีค่ะ ถ้าเราไม่ได้กดนี่ก็อยู่ที่ชั่วโมงกว่าๆเนาะ เสียเวลาเยอะอยู่นะ มาดูกันค่ะ ว่าผ้าในเครื่องซักผ้าเราจะเป็นจะได ทาแรมทาแรม โอ้ ขอชะโงกลงมาดูหน่อยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย เราจะรื้อขึ้นมาดูเลยค่ะ ว่าจะมีคราบหรือเปล่า สีดำก่อนนะ นี่ กุ้งเกงสีดำ ก็จะมี ติดติดแค่นี้นะคะ นี่ ตอนแรกที่เราแบบใส่แฟบ โรยๆไปใช่ไหมคะที่ทำให้ดูเนาะ นี่ ไม่มีคราบติดเลยนะคะ ถ้าจะมีก็เป็นแค่ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ สีขาวๆเนี่ย พอจะเห็นชัดไหมนะ นี่ถ่ายกลางแดดเลยนะ นี่ค่ะ สูตรนี้เป็นไงบ้างคะ ได้ผลจริงๆนะคะ วิธีการนี้นี่ เพราะปกติถ้าเราโรยผงซักฟอกไปด้านบนเยอะขนาดนี้นี่ ต้องมีติดบ้างแล้วใช่ไหม ดำนี้ ดำนี้ก็ไม่มีติด ดำนี้ อ่ะ ดำนี้อีกตัว ดำนี้ไม่มี ดำนี้ ดำนี้ก็ไม่มีติดค่ะ เป็นไงบ้างคะวิธีนี้เราก็ทำให้ดูแล้วนะว่าเราซักผ้าใส่ผ้าสีดำไป แล้วก็ผ้าหลายสีรวมกันนะคะ แล้วก็ใส่ผงซักฟอกโรยเข้าไปข้างบน เพิ่มปริมาณน้ำจากที่เครื่องเขาตรวจวัดมาให้อะค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามวิธีนี้ดูนะคะ มันก็ช่วยแก้ปัญหาให้เราได้อยู่เนาะ สำหรับคนที่ไปทำตามแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังมีคราบผงซักฟอกติดอยู่หรือว่าไม่มีเนี่ย ก็ให้มาเม้นบอกกันด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ ก็เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะ จะได้มาแชร์วิธีให้กับทุกคนได้รับรู้แล้วก็ได้ไปปฏิบัติ <laughs> ได้ไปทำตามด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ แค่เราเพิ่มน้ำจากที่เครื่องเขาคำนวณมาให้แค่นี้เองอะค่ะ ก็จะเปลืองน้ำนิดนึงเนาะ <laughs> แต่อันนี้ก็จะบอกด้วยนะว่าเออให้เรากดตุ่มประหยัดเวลานะคะ ร่นเวลาก็จะประหยัดเวลาไปเอ่อครึ่งชั่วโมงเลย บ๊ายบายค่ะ แดดแรงมากขอไปตากผ้าก่อน
วันนี้นัดกับบ้านก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ